สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายวิธีการติดตั้ง แล้วก็วิธีการอัปเกรดนะครับ ตัวของ EA เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ที่จะมีในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยเอ่อมันจะมีไฟล์ที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ยจะมีระยะเวลาในการจำกัดของเขาอยู่นะครับ ซึ่งเราให้ใช้ฟรีแต่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็จะต้องคอยอัปเกรดแล้วก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนาะ ซึ่งหน้าตาไฟล์ที่เราได้มาเนี่ยจะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ สี่จุดสี่จุดแปด นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด อันดับแรกเลยนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กด Copy จากนั้นนะครับไปที่ตัวของ วี พี เอส ของเรานะครับ แล้วก็กดมาตรงหน้า Desktop ของ วี พี เอส ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกขวาตรงหน้าจอ Desktop นะ จากนั้นให้กด Paste ได้เลยนะครับ ตัวของ EA ที่เราโยกมาเนี่ยจากตัวของ Windows ก็จะมาอยู่บนหน้าจอ วี พี เอส แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราแตกไฟล์ก่อนก็คือ extract นะครับ ก็คือ extract all นั่นเองนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะรอตัวของ EA เขาติดตั้ง หรือว่าแตกไฟล์สักครู่นะครับ ไม่ยาก ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าบน วี พี เอส เนี่ยมันจะช้าช้าหน่วงๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ อ่ะโอเค ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนาะเราก็จะเห็นหน้าตาตัวของ EA หน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมีทั้งไฟล์ EA แล้วก็ไฟล์ตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ สีเขียวๆเนี่ยคือ EA นะ แต่ว่าสีอีกอันหนึ่งจะเป็นตัว เอ็ม ที ไฟว์ ซึ่งเรามี เอ็ม ที ไฟว์ อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ให้เรากด Copy นะครับ ตัวของโปรแกรม EA นะครับ สีเขียวๆนะครับ กด Copy ได้เลย แล้วก็กดไปวางตรงเอ่อ Desktop นะครับ บนหน้าจอว่างๆนั่นแหละนะครับ กด Paste วางได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยไปที่โปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ จากนะครับ แล้วก็ไปที่ Open Data Folder นะครับ จากนั้นมันจะมีตัวหน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็นโฟลเดอร์ของ EA ไปที่ เอ็ม คิว เอล ไฟว์ นะครับ ไปที่ Expert จากนั้นแล้วก็ Advisor นะครับ จะเห็นหน้าตา EA ทั้งหมดเลยนะครับที่มีอยู่ในเครื่อง ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ มันจะมีอันนี้นะครับที่เป็นตัวนี้ที่เราจะต้องอัปเดตนะครับ อ่าอ่าโปรแกรม EA ที่มีอยู่แล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นของ เอ็ม ที ไฟว์ เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ทำการลบทิ้งได้เลยนะครับ ลบเฉพาะ E เอ่อ EA ของทาง เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ลบทิ้งได้เลย ก็กด delete ไปนะครับ โอเค อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วหน้าต่างนี้เราก็กดสามารถที่จะกดออกได้เลยนะครับ จากนั้นไปที่โปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ เช่นเคย แล้วเราก็กด refresh นะครับ ตรงโฟลเดอร์ของ Advisor อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้เห็น EA ที่เราเพิ่งติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็กดคลิกขวา refresh นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ สี่จุดสี่จุดเจ็ด เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ให้เราคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากไปตรงหน้าต่างกราฟได้เลยนะครับ ง่ายๆ อ่ะ คลิกซ้ายนะ แล้วก็ลากมา เท่านี้เองนะครับ โอเค เขาจะถามเรานะครับว่า เอ้ย คุณเนี่ยต้องการที่จะติดตั้งตัวนี้ทับตัวเก่าแล้วหรือเปล่านะครับ เราก็กด yes ไป นะครับ เท่านี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยหน้าต่างจะมีขึ้นมาถามเราอีกนิดหน่อยนะครับ ในการตั้งค่า ก็หน้าต่างของ Common เนี่ยให้ติ๊กทั้งหมดทั้งสองช่องเลยนะครับ ทางด้านบนและด้านล่างติ๊กให้หมดนะครับ ต่อมาจะเป็นหน้าของเอ่อ Input นะครับ ตรง Input เนี่ยจะต้องตั้งค่านิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งจะมีเอ่อเขาเรียกว่า Magic Number แล้วกันนะครับ ก็คือตรงที่เห็นว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ครับจะเป็นเลข สี่ ตัวท้ายของพอร์ตเรา หรือถ้าเกิดใครมองไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูอันเก่าได้นะครับอ่าอย่างผมเนี่ยจะกรอกเป็นเอ่อหกศูนย์แปดเก้านะครับ แล้วก็ตัวอีกอันหนึ่งที่เราต้องกรอกก็คือ lot buy นะครับ ซึ่ง lot buy ของผมเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก lot ผมก็จะเอาตรงคำว่า lot buy นะครับ มานั่งแก้นิดหน่อย ก็คือแก้ตรง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็น หนึ่งจุดหก lot นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มีอะไรก็สามารถที่จะเอ่อหารหรือคำนวณตามที่ทุกคนเลือกได้ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเอาแบบเดิมก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ อ่ะ ตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งให้เหมือนเดิม หรือจะเอาอัปเกรด สมมติเงินทุนเพิ่มขึ้นแล้วอยากจะหารเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ก็ตรวจสอบในตัวของ Common แล้วก็เอ่อตัวของ Magic Number อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ เห็นทุกคนเห็นไหมครับ จะมีตรงมุมบนเล็กๆนะครับ สี่จุดสี่จุดเจ็ดจุดแปด นะครับ อันนี้คือเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เท่านี้เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็ระมัดระวัง เวลาเราจะออกจากโปรแกรมนะครับ อย่า อย่าเผลอไปกด เอ่อ กากบาทนะครับ ตรงโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ แค่กดพับหน้าจอพอนะครับ อันนั้นห้ามกดนะครับ อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับ อันนี้คือหน้าตัวของ วี พี เอส นะครับ สามารถกดออกได้ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็กดออกได้เลยนะครับ แต่โปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ห้ามปิดนะ เท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามแล้วก็รับชม